สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หลังจากไม่สบายหกวันนะคะทุกคน ไม่ได้มาทำงาน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ วันแรกมาทำงานนะคะ เอาเนื้อลง อากาศดีค่ะ แต่ว่าหนาว กลางคืนก็ติดลบนะคะ เมื่อเช้านี้ปั่นจักรยานมาทำงาน หนาวมาก แบบหนาวเย็นจมูกมากๆเลย อากาศดีค่ะ ไปดูเขาลงเอ่อตู้อบค่ะ ลงเตาอบไส้กรอก ยังไม่หายดีนะคะ ไม่สบาย หาย หาย ยะ ดูค่ะเครื่อง ลงตู้ไส้กรอก ตู้อบไส้กรอกเนาะค่ะ หาย ดูค่ะทุกคน อันนี้ตู้ใหม่เนาะ โอ้โหหนาว สองเตานะคะ เตาใหญ่ ตู้อบใหญ่มาก นี่ค่ะ ก็จะเอาไปตั้งตรงนั้นนะ นี่ พวกเครื่อง ที่ว่าจะ ประกอบเข้านะคะ เครื่อง เป็นตู้ อันนี้ก็ตรงปล่องฟัน ควันไฟแล้วค่ะ หลายอย่าง ใหญ่มากเลย ดูแค่หลัก ดูเสาหลักค่ะ ใช่อ่ะ โอ้ โห มันหนาว นั่งตากแดดตรงไหนได้ทุกคน หนาวมาก แต่ก็ไม่ใช่ตู้ใหม่นะคะ ตู้เขาใช้มาแล้ว มือสอง มือสอง ไม่ใหม่เอี่ยม ไม่ใหม่เอี่ยม เป็นตู้อบมือสองเนาะ ใหญ่มาก <coughs> หายืนที่แดด <laughs> มันหนาว <laughs> ดูรถยก มีหลายสีเลย สวยงาม นี่ใบไม้ก็เริ่มแตกแล้วนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เริ่มปริแล้วค่ะ นะคะจะเข้าหน้า เอ่อ ใบไม้ผลิแล้วเนาะค่ะ ฤดูใบไม้ผลิ อีกหน่อย เดือนหน้าก็คิดว่ามีใบไม้แตก แล้วก็จะได้หาเห็ดอีกแล้วนะคะทุกคน ดูกิ่งไม้ ต้นไม้กิ่งไม้ ท้องฟ้าสวยจังวันนี้ ไม่ได้มาทำงานสี่วัน ไม่สบายนะคะ รถคันนี้มาส่งของ สวัสดีค่ะ น้องขาเลาะ ยืนหา หายืนตากแดด หนาวมากเลย น้องขาเลาะกลับบ้านแล้วใช่ไหม กลับมาจากไทยแล้วใช่ไหม ไปไทยเดือนหนึ่งก็ยังไม่ได้กินอะไรอิ่มเลย หมดเวลาอีกแล้วป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ เดือนหนึ่งก็แป๊บเดียว ใช่ไวมาก อาหารก็ยังไม่ได้กินอะไรมากมายเลย เหมือน เหมือนมันยังไงอะ เหมือนมันยังไงอะ บอกไม่ถูกเหมือนมันเวลาอยู่ที่เนี่ย มันก็อยากกินทุกอย่างนะ แต่ลงไปลงไปไทยจริง ๆ มันมีให้กินทุกอย่างจริง แต่ก็ไม่อยากกินอะ อากาศอากาศดีแต่หนาวมากเลย ไม่ถึงห้าองศาเนาะพี่เห็นเขากินเขาทำลงกิน YouTube ผักเอยส้มตำเอยโอ้ยคิดว่ากลับไปเมืองไทยนะจะไปทำกินแบบนั้นมั่งผลสุดท้ายก็ไม่ได้ทำหรอกมันมันเหมือนมันไม่อยากอะมันก็มันก็เลยไม่ได้ทำกินใช่ไปถึงที่แต่ไม่อยากกินมันเหมือนมันอิ่มยังไงไม่รู้แล้วก็อากาศบ้านเรามันร้อนด้วยมันก็เลยทำแบบเออไม่อยากกินอะไรอะไปเข้าไปนั่งคุยข้างในสักห้านาทีหนาว ที่ไม่สบายมาตั้งแต่วันจันทร์อะวันจันทร์ที่แล้วหาย
Hi.
แม่ก้าวสวัสดีจ้า มานั่งคุยข้างในคุยข้างนอกหนาวอากาศดีแต่ว่าหนาว หนาวมาก อาทิตย์ที่แล้ว หยุดนอน นอน ทั้งวันทั้งคืนตื่นขึ้นมากินยาข้าวก็ไม่หิว กินยานั่งได้เดี๋ยวเดียว เป็นแบบไม่ไหวไม่มีแรง เข้าไปนอนหลับ โอ้โห แบบเป็นหวัดงวดนี้แบบโอ้โหแย่มาก ยังไม่หายดีเลยจ้ะแม่กาวแต่ก็ต้องมาทำงานเนาะ หยุดหลายวันก็ขี้เกียจเอ่อ นั่นขี้เกียจไปเอาใบรับรองแพทย์ ใช่ แต่พี่ก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นอะไรนะแต่ละ แต่ละปีนะมันแต่ว่า ปีนี้มันสุขภาพเราด้วย เอ่ออายุก็มากขึ้นด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่าง มันก็เลยทำให้เอ่อร่างกายเรา ปรับตัวไม่ทัน ใช่ ร่างกายเราปรับตัวไม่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 ไหว โอ้ยเป็นงวดนี้ แบบ หนาวปวดเนื้อปวดตัว แบบ ไม่อยากกระดุกกระดิกเลยอะ นอนตั้งแต่กลางคืน ยันกลางวันอีกวันหนึ่งก็ยังไม่ยังไม่ฟื้นนะยังลุกไม่ไหว กินยาแล้วก็นอนกินยาแล้วก็นอน นี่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 แม่กาว ไม่ต้องเข้าไปเอ่อย้อนหลังให้ย่าเด้อ ไม่ต้องย้อนหลังนะคะ อ๋อขอบคุณมากๆที่ย้อนมาเนาะ มันมันไม่นั่น ย่าขึ้นเอาไอ้นี่ เอาเอายอดซับเอาผู้ติดตามเนาะ เพราะว่าขึ้นไลฟ์นี่มันมันมันเหรียญมันไม่ขึ้นจ้ะ ย่าก็ทำไปเรื่อยๆไม่ต้องไปไปวิ่งข้างหลัง <coughs> โอเค แม่กาว น้องค่ะเราขอบคุณมาก ๆ เด้อที่มาคุย ที่มาทักทายเนาะ ไปลงแล้วค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. ป้าไก่บอกหลังบ้านมาอยู่ เออ ขนาดบอกนะยังไม่ฟังดื้อ <coughs> ที่ย่าไปให้เยอะๆนะเพราะว่ามันอะไรอ่ะ ของแม่กาวมันสั้น ของย่ามันก็ เอ่อย่าทำคลิปก็ น้อยอ่ะ น้อยของย่าที่ว่าจะไม่ถึงไม่ถึงแปดนาทีเนาะ นอกนั้นก็แปดขึ้นอย่างเงี้ย ย่าก็ไปให้สองสามอะไรประมาณนี้ไม่ต้องคิดมาก ใช่ไง ย่าก็เกรงใจไง ย่าก็ไปไง <coughs> โอเคค่ะ โอเค bye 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 thank you thank you ขอบคุณเด้อ ขอบคุณน้องขาเลาะเอ่อแม่กาวขอบคุณมาก ๆ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยค่ะสวัสดีค่ะ